เขาให้มา2,000ให้มาแบ่งกัน
องค์เท่าไหร่กันแน่
เวลาพูดเนี่ยฟัง ฮะมันยากตรงไหนเนี่ยเขาก็แบ่งเท่าๆกันให้มา2,000ผม500ภรรยา500หลวงตา500คนขับรถที่500แล้วที่เหลือท่านก็เอาไปให้มันยากเย็นแสนเข็ญป่ะ
องค์เท่าไหร่กันแน่นะ
เขาให้มา2,000ผม500ภรรยา500หลวงตา500และฉันอีก500
แล้วคนขับรถมึงอะ
ติดมันไว้ก่อน
มึงมันน่าเกลียดมึงมานับข้างหน้าเนี่ย
มันจะน่าเกลียดอะไรนะตังใครตังมัน
เล่นกันอยู่หายมานั่งนับตังค์
เป็นพัน เพิ่งจะว่าเขาไม่หยดแหละ
ตังใครตังมันเจ้
ขอหน้าฝากนับด้วยขอหน้าฝากนับด้วยสิ
เฮ้ย ที่กูเนี่ยตบแรงเชียว
ทางใหม่อีกแล้ว
ตังใคร
ตังผมสิไอ้หลวงตา
ตังกูอะ
อ้าว
ตังกูอะ
อะไร ตังดูนี่มือครับหลวงตาครับ
เดิม
อย่าลืมนะ
อยากกินแล้วหลาม
อะ เดี๋ยวไปวัดเดี๋ยวบอกให้ จะมาอยากกินอะไรตอนนี้ล่ะครับ หลวงตา โอ้โห เอ๊ะคุณโยมอันไหน เอาอันมีไหมจ๊ะมีน้ำมีไหมเธอไม่มีใช่ไหมเดี๋ยวค่อยถวายก็ได้จ้ะ
อ๋อ หนูมีน้ำปานะไหมลูกฮะ น้ำปานะไม่มีงานกระทันหันน่ะหลวงพี่
หลวง
ไม่มี
นะ
พี่แล้วเจ้าภาพเขาใส่ซององค์เท่าไหร่
ทำไมเป็นยืนแป๊บๆเป็นจำไม่ได้แล้ว
เคลียร์ก่อนไหม
เขาให้มา2,000ให้มาแบ่งกันนะสนธยา500ผม500หลวงตา500คนขับรถอีก500และที่เหลือท่านก็เอาไป พอดีเป๊ะๆอยู่แล้วล่ะ
พี่ องค์เท่าไหร่กันแน่
เวลาพูดเนี่ยฟัง ฮะ มันยากตรงไหนเนี่ยเขาก็แบ่งเท่าๆกันน่ะ ให้มา2,000ผม500ภรรยา500หลวงตา500คนขับรถที่500แล้วที่เหลือท่านก็เอาไป แค่เดียวเลย มันก็เท่าๆกันน่ะ ให้มันยากเย็นแสนเข็ญป่ะ
มันเรื่องมากเนี่ย
องค์เท่าไหร่กันแน่นะ
เขาให้มา2,000ผม500สนธยา500หลวงตา500และฉันอีก500
แล้วคนขับรถมึงอะ
ติดมันไว้ก่อน
ไอ้หนูเอาไปเลยลูกตาไม่ใช้เงิน
อันนี้หลวงตามานั่งจีบไข่อะไร
โยมให้มาเหรอ
ถวยน้ำพนะครับ
หลวงตารับนิมนต์
<laughs> เอาหนูต่อกันลูกนะ เฮ้ยทำไมไม่เอาขวดที่กินแล้วมาละปะโถเอ้ย
โอ้โห
เฮ้ย นี่อีกคนหลัง เบาหวานที่มีอยู่ไม่พอได้จัด ขยันเติม
ไม่ได้เป็นว่า
ยอม
ครับ
หวานมีใครใช้ได้ไหม
มีเด็กๆอยู่หลังบ้านเต็มเลยครับ
หวานไปซื้อเป๊ปซี่ให้หลังเนี่ย
อ่ะ น้ำแดงก็มี
กระแดกจะหมดแล้วอ่ะ
โอ้ยหลวงพี่เงินกระทันหันเจ้าอะไรนักหนาแล้ว
เสียงเครือยังไงนะโยมเนี่ย
ไม่ค่อยดีช่วงนี้
หาอะไรอมดิ
ผมแต่สเต็ปซิล
งานมันต้องรื่นเริงสิจ้ามันต้องมีเสียงหัวเราะกันสักหน่อย หลวงตา เดี๋ยวข้างนี้ ทำเสียงแมว แมวเครือแมวเดินเสลดหน่อยแมว
จีบไม่ได้มันดัง
มันดังไง เสียงแมว เดี๋ยวข้างนี้ทำเสียงหมา แต่ว่า ไม่ได้ทำได้คนเดียวนะเนี่ย
เหรอ มีใครทำเลย
คนนี้ทำได้
อ้าวเหี้ยเจ็บ
เอาซะแรงเชียว
อย่าที่เขาเพิ่งเสียกระดูกหลังหูเข้าไป
อ้าวอาราธนาเลยจ้ะ
อย่าพออาราธนาเลยแล้วกันนะครับ
จ้ะ
นะแม่ มาไวจังเลย เดี๋ยว
ท่านลุงรัตนาเลยครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุท ธัสสะ
โอ้ยหวานบอกให้เจ้าภาพเปิดห้องน้ำให้ลิเกเถอะ
ทำไมอ่ะ
ผายล็อกตั้งแต่หัวค่ำแล้ว
มาอยู่มาอยู่สูงเข้ามายาไม้หักขวางทางตีหัวพระ นะมาอยู่มาอยู่สูงเข้ามาเองพระมาเองเขาเรียกว่าพระตะกา
ยังไม่ได้แดกของมันเลย
แล้วไปโกนหนวดบนตั้งแต่ตอนไหน
พวกกูร้อน
อ้าวเตรียมรับเสียงเลยนะจ๊ะ
เอาจิ
อะไร
เอาสักทีเด็
ฮะ
เอาสักทีเด็เรา
ทำอะไรอ่ะ
รับสิ
แต่ยิ้มมุมปาก
ให้โมไม่มาเก่า
อาจจะรับสินไปแล้วนะจ๊ะ
ผมก็ไม่มี
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาโวล ปานาปาโนห้ามไม่ให้กาปูฆ่ากินกาถ้าเจอปลาช่อนตัวเท่ากาให้จับเอามาต้มยำ
พึมพำพึมพำพึมพำ
อาทิตนาห้ามไม่ให้ลักทรัพย์ถ้าเจ้าของก็ยังไม่รับจะพึกไปทำถ้าเจ้าของเขาหลับเงียบงำผ้าถุงดำจำนำได้
พึมพำพึมพำพึมพำ
กาเมสุมิชาลูกเมียเขานาอย่าเข้าไปใกล้ถ้าผู้หญิงเขารักสมัครใจให้พากันไปเถิงบองเถิงบอง
พึมพำพึมพำพึมพำ
มุสาไม่ให้โกหกจะตกนรกหัวตามร่องถ้าโกหกได้เงินทองก็ให้ปองโกหกไป
พึมพำพึมพำพึมพำ
สุราแปลว่าเหล้าไม่มีเงินซื้อเขานะกินไม่ได้ถ้ามีเงินซื้อดื้อเขาใส่ แดกให้ลาพัง
พึมพำพึมพำพึมพำ
ตุกติงยันติไม่แย้มเมียตะกี้ไปซื้อกะปิไม่ให้สตางค์
สาธุ
ตาติยามปิกัสมาสีลังวิโสทะเยโม
สาธุ
นิมนต์พระ ชุดนี้ แถมการรำและการร้อง
โอ้เจ้ากล้วยไม้
โอ้มีลำคู่ด้วย
เอ่ย
ไม่คุ้มจริงๆเลย
แต่ก่อนนี้เคยเป็นกล้วยไม้ ไท
เล่นงิ้วเหรอเนี่ย
ย ใส่กันเข้านะเธอ คิดจะเธอไว้ในใจ เด็กที่นี้แต่กินแต่ให้ ใจเอ่ยนะ
วันหลังตามไป
เฮ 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 ตามตำรับเรียนรู้ไว้กูก่อน
ออกแขกใหม่ด้วย
ขอย่อกอดขึ้นพนมกงเกศาน้อมคำนับกับคุณครูที่บูชาตามตำราเดิมทางจากป่า
เฮ้ยไม่
เฮ
ไปไหนแล้วน่ะ
เฮ
เฮ้ย
เฮ เฮ
เฮ้ยกลับทำไมล่ะเดินกลับทำไมล่ะเดินกลับทำไมล่ะ ออกแล้วช้อนจะไปไหน
มาแล้ว
เฮ้ยเดินเหนื่อยเดินหอบเลย
ยังไม่จบเพลงเลย
เฮ้ยเฮ้ยกรรมการคณะกรรมการด้วยนะครับคนเมาอาละวาด
ไม่ใช่ ลิเกเรา
โอ้ยขอบคุณครับโอ้โห
อ๋อ
ให้เถอะครับให้เป็นครั้งสุดท้าย
เดินดี ให้เขาได้
ที่
เอามาสิ
เดินอย่าหายใจแรงเดี๋ยวหัวแม่ไปโดนเข้าไปในจมูก
เออ
จะบ้าไม่ให้ดูดฝุ่น
ตาไปช่วย
เดินเนี่ยเดินเนี่ยมัทรีออกล่าสัตว์แล้ว
หาผลไม้
จะขึ้นแล้วนะใครจะให้
ครับ ดูซิดูซิเอ้ยนี่ฝักขวามือแล้วนู่นไป โอ้อยู่ไกลด้วย
ไปไหน
รับรางวัล
พี่แถวนั้นเขามีลูกเด็กเล็กแดงเดี๋ยวเด็กมันขวัญเสีย
ปิดตาเด็กไว้นะ
ไม่มีใครรู้
นี่เจ้าชู้ด้วยช้อน
อ๋อที่เขาแต่งตัวเป็นผู้หญิงนี่คือเขาเป็นบทบาทเขา
การแสดง
การแสดงอ๋อ
ไอ้บ้าไม่งั้นมันจะมีเมียเป็นหมออยู่พิจิตรเหรอ
โดนวิ่ง
โอ้โห
ตอนนี้
แมนจังเลยแมนเว้ย
โอ้ยแมนไม่ได้รางวัลเพียบเลย
ไอ้ห่าไอ้โชนไอ้เจ้าชู้
เฮ้ยโอ้ยครับ
ไม่รู้ไงเนี่ยเข้ามาสอนรามได้3 วันได้กับอีดาวเนี่ย
เอ้ย ได้คุยได้คุย
ได้คุยเนี่ย
ได้เป็นตลกติดดาว
เปลี่ยนเสียงแล้ว
ใจยังใจยังเอออย่าไปสมัยใจตายแม่ก็แล้ว
นั่น
ไม่ เขาไม่ได้ให้ใช้เขาให้มึงอม
ให้เพราะความชื่นชม
ตาไปช่วยหน่อยหลวงตา
โอ้ยขอบคุณครับ
รางวัลดีนะ ทำไมไม่รวมเรา
ตาไปช่วยเขาหน่อยหลวงตา
เอามา ได้ยังผมไปไหน
อุ้ยเจ้าชู้จริงเลย
เจ้าชู้
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ผู้หญิงด้วย
เอามาขึ้นมาแก่เท่าแล้วเอาดึงดึง นี่
อืม
ไม่ได้ ดึงมาดึงขึ้นมา โอ้ยอี แต่ขึ้นมา
โอ้พี่ชอนทำแตกเลย
อ่ะแล้วมึงมานับทำไมตรงนี้แล้ว
นั่งนับเลยไว้กลัวหาย
มึงมันน่าเกลียดมึงมานับข้างหน้าเนี่
มันจะน่าเกลียดอะไรละตังใครตังมันไม่ได้ตังมึงนี่ มึงเล่นไปเลยเข้าเรื่องอย่างหัวหน้าเขาก็ด่าหรอก
เขาเล่นกันอยู่หายมานั่งนับตังค์ ต่อเล่นต่อเลย
เอาละเดี๋ยว พิธีต่อไปคุณโยมเตรียม รับศีล รับศีลกันแล้วนะเตรียมรับพร จาก พระสงฆ์นะจ๊ะ ตั้งอกตั้งใจนะจ๊ะใครที่อยู่เป็น เพิ่งจะว่าเขาก็หยดๆอะ
อ้าว ตังใครตังมันเจ้ ให้น้อยหน้ามัน
พนมมือนะจ๊ะ หัวหน้าฝากนับด้วยสิ
เฮ้ย ที่กูเนี่ยตบแรงเชียว
คอย เดี๋ยว ผมท่องแล้ว คอยแทนเป็นนะ
ครับ แทนแม่
ยัง
ขึ้นมาก็เพี้ยนเลย
เฮ้ยบาส แม่งเหมือนมึงเจาะคอเลยวะเพื่อน
มันไม่ได้เจาะ ไอ้บ้ามันปกติมันไม่ได้เจาะ
พูด
และใครเจาะ
พ่อมันเจาะ ตอนนี้เขาดึงสายออกแล้ว
หักกิ่งโพ เอามาทำพาย สิวก็หาย เอาไม่ได้เข้ามาแทน เอาหักกิ่งโพ เอามาทำพาย สิวก็หาย เอาไม่ได้เข้ามาแทน เอาเข้ามาสิ กูไปไม่ได้แล้ว หักกิ่งโพ เอามาทำพาย สิวก็หาย เอาไม่ได้ก็มาแทน เอาเข้ามาสิ ไม่ช่วยอะไรเลย หักกิ่งโพ เอามาทำพาย สิวก็หาย เอาไม่ได้ก็มาแทน ไปไม่ได้ เจ้าภาพมองหน้า ไม่ช่วยอะไรเลย หักกิ่งโพ เอามาทำไม อายุวันโนสุขังพระลัง
สาธุ
เจริญพร
พอคือที่ พระหมดเวลาทำการแสดงครับพี่น้อง กราบขอบคุณเจ้าภาพร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดปอตรีนะครับ ขอบคุณนะครับ